เราเป็นเจ้านายในหน้าที่เป็นคนธรรมดาในชีวิตจริงให้เคารพทุกคนพระองค์เจ้าโสมสวลีถึงพระองค์ภาก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะจากเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมสำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวรความว่าเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 18:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยงที่จะเข้าแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากลในรายการ Thailand Working Dog Championship by Royal Thai Army 2022 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ สนามฝึกกองพันสุนัขทหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างที่ทรงทำการฝึกทรงมีพระอาการประชวรหมดพระสติด้วยพระอาการทางพระหทัย คณะแพทย์ประจำพระองค์จึงได้เชิญเสด็จพระราชดำเนินไปปฐมพยาบาล ณ โรงพยาบาลปากช่องนานา พระอาการประชวรคงที่ในระดับหนึ่ง จากนั้นได้เชิญเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเข้ารับการรักษาพระองค์ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อถวายการตรวจพระวรกายอย่างละเอียด และประทับรักษาพระองค์ต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงเล่าถึงวิธีการอบรมสั่งสอน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา กับองค์ภาเราก็สอนว่าอย่าให้คิดว่าตัวเองเป็นเจ้านาย ให้เคารพทุกคน สอนลูกให้เหมือนคนปกติธรรมดามากที่สุดในฐานะของเราเป็นเจ้านายในหน้าที่ แต่อยากให้เขาเป็นคนธรรมดาในชีวิตจริง องค์ภาเคยโดนตี เราถือคติเลี้ยงวัวให้ผูกรักลูกต้องตี ล่าสุดวันที่ 17 ธันวาคม 2565 หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนหรือท่านใหม่ นายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ได้โพสต์ถึงในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า ตลอดจนพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าที่มีความจงรักภักดี ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายกำลังพระทัยด้วยเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม เพื่อส่งก้าวข้ามผ่านสถานการณ์วิกฤตมิให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท สถิตเป็นหลักชัยมิ่งขวัญแห่งแผ่นดินสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลและครอบครัว นอกจากนี้หม่อมเจ้าจุลเจิมยังได้โพสต์เฟซบุ๊กเพื่อร่วมอวยพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ขณะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แจ้งเตือนให้ประชาชนเข้าลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมระหว่างเวลา 8 ถึง 16 นาฬิกาที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โดยไม่เว้นวันหยุดราชการได้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก Thai Move Institute อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ